นะ ไม่ดูแล้วนี่เก่งมากเมื่อกี้ดูไปหลายรอบแล้ว อืมไม่ร้องเลย โอ้โหเสียง
อืม
ดูสิ ต้องเอาต้องเอาตัวนี้พันไว้เพื่อได้ดูดสุญญากาศ แล้วทำให้หัว หัว นะครับ หัวไม่เข้าไป ลึก นะไม่โดน เยื่อจมูกเขา อ๋อเขาจะสบาย โดยสบายไม่ร้องเลย เออเก่งมากเก่งมากไอที โอ้โห เฮ้
มันก็ชอบลูก
ไม่เจ็บใช่ไหมสบายแล้วใช่ป่ะ
มันก็ชอบลูก
ไอทีไอทีไอที โอ้โหดูสิ เต็มเต็มเลย เอาหน่อยเต็มเต็มเลย เต็ม เต็มเต็มเลย เออสบายใช่ไหมเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที เกก็เกอเอาอีกที เออ โอ้โห โอ้โหไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้โหฟังนี่ยังไม่คล่องดูนะเอ้ย โอ้โห เอาอีกทีฝั่งนี้เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห อย่ามีอย่ามีอ่ะ
ต้องพ่นต้องพ่นทิ้งบ้างแล้วป่ะ
เออ โอ้โห
ต้องเอาออก
สบายมากเลยอ่ะ สบายใช่ไหม โอ้โหดูสิ ออกมาเต็มเลย
พี่ต้องพ่นบีบออกไง
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหออกมาเต็มเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห สบายแล้วสิ
พอแล้วจมูก พอแล้วนี่แดงหมดละ
โอ้โห โอ้สบาย โอเควิธีนี้แสดงว่าได้ผล แต่ไม่ร้อง อืม แค่เอาแค่เอาผ้าสำลีพันไว้ไง ถ้าให้หัวมันใหญ่ แล้วก็ไม่เข้าไปในลึก นะก็
ไม่มีละ
ตรงนี้เยอะ ดูเลยได้ยินเสียง <laughs> ได้ยินเสียงเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห แสดงว่าสสบายแล้วเนี่ย ไม่เจ็บใช่ไหม ก็เลยไม่ร้อง ไม่ร้องเนี่ย เออสบาย อิงยอม อิงยอมให้ทำโอเค
พอละ